ใช่ครับ
เลี้ยงกบมื้อแรก
อ้าวน้อย
ฮะ
น้ำฝนบ่เป็นหยังบ่
บ่
เอาไว้จั่งซี้บ่
ตัดบ่อก็ตัดเป็นหน่อยๆ ให้มันลงสู่แม่น้ำ ให้กบมันเกาะเล่นซิล่ะ
โอ้โห แบบนี้มันก็โอเค
วางเลย มันเกาะเล่น
ช่วยกันเด้อ เลี้ยงใหม่เด้อ ทางเลี้ยงกบ
อุ้ย เขาใส่มาให้แบบดีเลยตัวนี้
โอ้ย ค่อยๆ ค่อยๆ
โอ้ย
อยู่ดีๆ เด้อ อีหล่า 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 เอาไว้จั่งซี้ได้บ่น่ะ
เอาออกได้เหรอ เอาหัวอาหารไปแช่แล้ว
บ่ เอาคือสิแช่ว่ะ
เอาไปแช่ก่อน 5 นาที ให้เกิดมันกินเป็นเม็ดมันสิอืด
คือสิรวดหลาย จะเอาใส่นี้เลยบ่
บ่ ไปแช่ข้างนอกก่อน
บ่ อัน เอาลงหัวอาหารน่ะ
เออ เอาหัวอาหารก็มาลงในบ่อนั่น เอาออกแค่นั้น
หัวแต่ตา
ใส่ให้กบ กบ
กบน้อย กบใจฟอง โตเร็วๆ นะจ๊ะ
ได้ใหม่กะทิไหม มันให้มันสุด
ให้มันสดนี่เนาะแม่เนาะ ห่วย มันคือมีมดเป็นดินละบาด
แมทเดียว โอ้ย ตายก็มีนะ
ใช่ล่ะ โอ้ คือรู้ไปแล้วสองตัว
โอ้ย ตายแล้ว บนตาย บนตาย
เออ มันเหงา มันเหงา
มันเหงา
เอาเข้า โอเค ตายแก่เลยล่ะ
เผาออกมา โอ้ย มันขึ้นมา
ก็ต้องตัดหางกันอะ
มันใหญ่จัง งับออกไปขยายบ่อไปบ่อพุ่น โอ้ย ตาย
ก็อย่าเฮ็ดแห้งหลายติ ค่อยๆ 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 ดอกไม้ก็ลงทุนมาเลย ลงทุนหลายอย่าง เบี้ยละบาท 2 บาทก็ซื้อมาเลย
เหี่ยว จำพอเด้อ คำเสียง ไปอู้
เอาบาทปูให้ ตายตัวหนึ่ง
เอาหัวอาหารไปแช่หรือบ่ บ่ได้กิน บ่ได้กินข้าวไอ้นี่ พี่น้องเบิ่งเอาพุ่น แต่ส่วนๆ อยู่นี่ไปเบิดแล้วพุ่น โอ้ แต่ซ่อน
พุ่น ไปพุ่น ฮอดแจพุ่นน่ะน้อย
พุ่น
ระวังเด้อ อย่าเหยียบกบแม่เด้อหน่อย
เพิ่นอันซ่อนกบเพิ่น นี่นะ มันตายยังบ่ถึงเดือนนี่
แล้วค่อยเอาซองมาขีดลูก เอามาขีดมดขาหมดก่อน
โอ้ย กบเต็มซ่อน เลี้ยงมันใหญ่ได้ไหม โอ้ย แต่คืออยู่ โอ้ย
อย่าเหยียบ อย่าเหยียบเด้อ อย่าเหยียบกบแม่เด้อ
โอ้ย เลี้ยงกบมื้อแรก เป็นเอา
มันเป็นดินติล่ะ กำลังตัดขา กำลังตัดขากระต่ายสองตัว
เราขายนำบ่ทัน มีคนสั่งหลาย ได้ดอกบ่ เฮาสะอาดอยู่ เอาไปเผาไปมันเห็นมันอยู่
สามตัวแล้วน้องตาย
สี่ สาม
ก็แถมมาอยู่บ่
แถม 60 70 ตัว
เอาขึ้นหน่อยไปหน่อย
โอ้ หน่อยยังไงนะ บ่มีเด้อ ได้นี่
เอ้ย อย่าพ่ออย่าเก็บมันมา มันไป เอาโชคมาไปลูกไป โชคอยู่หน้าห้องนั่นดิ นั่นดิ ดู ดู ดู